เออ
อยู่กับพ่อเด็กจะรู้เองดีจัง
อ้าว
ไอ้นี่ก็อันนี้ก็ผมอยู่นั่นน่ะ นี่ผมเป็นสองชั่วโมงแล้วนะ
Jedi คุยเรื่องอะไรลูก
รอแล้ว
ผมเป็นไงอ่ะเดี๋ยวลุงช่วยมันเป็นไง
เขาบอกว่าผมผมอยากใส่เยล
เออ
ผมมันล้มแต่เองหล่อแล้วแต่ผมผมเนี่ย มันต้องใส่เยลอย่างเงี้ย
มันเป็นไงผมมันเป็นไงลูกมันโอเคยังอ่ะ
นี่ไงเนี่ยก็บอกว่าหล่อหล่อ
เป็นไงเนี่ยเนี่ย
อันนี้ต้องถามผู้หญิงเพราะว่าผู้ชายไม่รู้หรอก
รอเหรอ
การถามผู้หญิงเนี่ย
ทิป
นี่
Jedi ทรงผมหล่อยัง
ตายแล้ว
หล่อแล้ว
หล่อแล้ว
ดีใจไหมดีใจ
ส่องกระจกดู น้องส่องกระจกดู
ไม่นี่ผู้หญิงดูเลยเน่เน่ Jedi ทรงผมหล่อยัง
ยุ่งเป็นหล่อแล้ว
หล่อแล้วเห็นไหม
เห็นไหม ก็บอกแล้วไม่มีอะไร
จะดูกระจกจะดูกระจกก่อน
ทีมงานขอกระจกหน่อยครับ
เออ
บอกแล้วนี่กระจกหมา อันนี้อันนั้นมันกระจกหมาจะได้นะ
ให้ดูให้ดูให้โอกาสดูจะได้จะ
โห
ต้องสิ
ไม่ใช่
ไอ้
ให้เขาดู
ไอ้เกไดครับ
อ่าดู ระหว่างนี้เรารอแป๊บนึงนะฮะ
ครับผมครับผม
ผมมันชี้โดชี้แดง
ก็มันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะลิปสติกไหม
มันต้องชี้ชี้ถึงจะหล่อ
เออมันต้องชี้
ชี้ค่ะ
ได้แล้วแล้วเราก็จะเล่นเกม
เอางี้มันเอางี้ Jedi มั่นใจไหมตอนนี้มั่นใจไหม
มันใจแหละ
เออ
แหมอยากได้กระจกพี่ๆก็จัดให้ค่ะน้อง Jedi จะมีรายการไหนบริการได้ดีเท่านี้ไหมล่ะคะเนี่ยว่าแต่ตอนนี้หล่อแล้วล่ะค่ะพ่อคุณ
โอเคนะอ่ะ
มา